พามาชม บันไดทรง A นะครับ รุ่น M44 x 5 ขั้นเหยียบก็จะมี 1 2 3 4 5 5 ขั้น 5 5 4 20 ขั้นนะครับ 20 ขั้น ความสูงพาด ความสูงถ้าขี้ออกหมดแล้วพาดก็จะได้ที่5เมตร70ถ้าเป็นทรง A ก็จะเป็น2เมตร78ครับรับน้ำหนัก ได้150กิโล น้ำหนักก็ ถ้ายกก็ค่อนก็ไม่หนักนะครับ เก็บได้ง่ายพับเก็บง่าย ไม่เหมือนถ้าเป็นทรง A ก็จะพับได้พับเดียวอันนี้พับได้4พับนะครับ พับ4พับ ก็จะมียางกันลื่นครับยางกันลื่น ยางกันลื่นเป็นแบบนี้นะครับ ตัวพับก็จะเป็นรุ่นใหม่ ตัวล็อก ตัวปลดล็อกตัวล็อก เป็นตรงนี้นะครับข้างใน เดี๋ยวลองกางดูนะครับ ครับซึ่งกางได้หลายแบบนะครับ ทำเป็นนั่งร้านก็ได้กางลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นทรง A สองทรง นี่ตัวปลดล็อกครับ ล็อกก็แข็งแรงดีนะครับ ครับจะมาดูกันว่ากางเป็นทรง A แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ ยกตั้ง กางเป็นทรง A แล้วที่ความสูงระบุไว้ในคู่มือ2เมตร78 2เมตร70 78ก็ถูกต้องนะครับ ครับเอาขึ้นไปแล้วความสูง2เมตร78นะครับก็ น่าจะพอดี พับเก็บ ก็ประหยัดพื้นที่นะครับ ราคาก็ เกือบ 3,000 2,700 2,800 ประมาณนี้ใน Shopee นะครับ เดี๋ยวเรามาลองปีนขึ้นไปได้ความสูงประมาณ2เมตร78ปีนขึ้นไปดูกล้องวงจรปิด ครับ ที่เลนกล้อง เอ๊ะ ทำไมมันมัวมัวแท้มันมีเศษ ฝุ่นเศษคราบอะไรเข้ามาติดที่อยู่หน้าเลนส์กล้องนะครับ ตัวนี้ กล้องใช้ buck converter 5 โวลต์นะครับ เป็น ไม่มีความร้อนนะครับ เป็น DC ของ 12 โวลต์โซลาร์เซลล์ ครับ on ทั้งวันทั้งคืน 3 เดือนกว่าแล้วนะครับ ไม่เคยปิด เดี๋ยวเราลองมาเช็ดหน้ากล้อง อ๋อ มันน่าจะอยู่ใกล้ หัวอาหารด้วยนะครับ ได้น้ำยา เช็ดหน้ากล้องมานะครับ ขึ้นไปเช็ด กล้องวงจรปิดที่มีฝุ่น แล้วก็คราบอะไรจะมีอะไรติดอยู่ที่หน้าเลนส์นะครับ ตอนเปิดดูช่วงกลางคืนมันจะมีแสง ถ้าไปโดนแสงไฟแล้วมันจะสะท้อนมัวๆนะ ถ้ามีอะไรจับที่หน้าเลนส์ มือเดียวนะครับ ไม่ถนัด ฝุ่นเต็มไปหมด มาดูที่เลนส์ไม่มีแล้วนะ ช่วง อยู่ใกล้ถนนเป็นทาง หน้าบ้านก็เป็นทางฝุ่นนะครับ เช็ดเรียบร้อย มีความสูงประมาณ 2.78 เมตร ก็รับน้ำหนัก 150 กิโลนะครับ พับเก็บ พับแล้วก็เหลือแค่นี้นะครับ ความสูง พับเก็บเรียบร้อยแล้วอยู่ที่142เซนครับ ประมาณนี้นะครับ20ขั้น พับแล้วเหลือ140เซน 4พับ พับละ5ขั้นก็เป็น20ขั้น ถ้ากางออกหมด เป็นบันไดพาด สำหรับขึ้นพวกชายคาอะไรนี้ก็5เมตร70เกือบ6เมตรนะครับ ลองไปหาใช้ดูนะครับใช้ดีนะครับใช้มา ซื้อมาได้เป็นปีกว่าแล้ว เอาไว้ขึ้นติดไฟบ้างอะไรบ้าง ปกติจะไม่ถึง 3,000 ในเพจ Shopee Lazada นะครับ